สวัสดีครับพี่น้องก็มีข่าวมาเล่าให้ฟังครับหลังจากฟังข่าวดีกันมาแล้วเมื่อตอนบ่ายๆนะฮะ ระหว่างที่ผมเล่าข่าวอยู่เนี่ยพี่น้องก็ดูคลิปไปด้วยนะครับดูคลิปไปด้วยที่ผมเอามาลงนะฮะจะได้เข้าใจตรงกันเรามาอัปเดตสภาพอากาศว่ากันด้วยพายุกันนะครับพี่น้องอันนี้พายุจริงๆนะครับที่จะเข้าบ้านเรา หลังจากที่พายุหวยก็ถล่มไปสดๆร้อนๆเมื่อตอนบ่ายพายุนั้นก็ลืมๆมันไปก็ได้นะครับ เพราะมันมาบ่อยเดือนละ2 ครั้งแล้วก็ยังไม่เคยเข็ดกับมันสักทีหนึ่ง ก็อย่างที่ผมทำคลิปไปครับเมื่อเช้าวันนี้เช้ามืดนี่เองเรื่องพายุที่ เราจับตากัน มาจากหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมแอลนะหย่อมโลในทะเลจีนใต้ 2-3 หย่อมซึ่งหย่อมไหนจะพัฒนาเป็นพายุหรือไม่อย่างไรก็คาดหมายกันว่า จะมาอีกทีก็น่าจะหลังวันที่ 10 จากที่ผมพูดไปจากที่ไปเช็คสอบข้อมูลวันนี้ก็ได้ไปดูสำนักพยากรณ์อากาศต่างๆแล้วก็เช็คสอบข้อมูลจากสำนักพยากรณ์ ที่มาตรฐานและจากการวิเคราะห์ข้อมูลของนักอุตุวิทยานะครับอย่าง ดร.วัฒนาก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับจะมีการก่อตัวของพายุลูกที่ 14 นะครับเกิดขึ้นในทะเลจีนใต้พี่น้องดูคลิปประกอบไปด้วยเลยนะครับจะได้เข้าใจตรงกันเป็นโมเดลล่าสุดและเป็นโมเดลพยากรณ์ที่เห็นตรงกันของสองสำนัก ทั้งยุโรปนะครับ ซึ่งแม่นยำนะครับก็คือ ECMWF และก็อย่างเวอร์ของสำนักอเมริกาอย่าง GFS ที่เมื่อเช้านี้ผมก็เอามาให้ดูเป็นคร่าวๆนะฮะ ให้พี่น้องดูทั้งสองโมเดลเลยนะครับตามคลิปรูปสายฝนเป็นสีเหลืองๆนั่นน่ะ ของยุโรปนะครับส่วนสายฝนสีเขียวๆเนี่ยเขาเป็นโมเดลของทางอเมริกาเขา และจะให้แบบจำลองตกผลึกตรงกันเลยว่าพายุลูกนี้จะพัฒนาเป็นเกลียวเต็มที่เลยเป็นพายุเต็มรูปแบบเลยคือในวันที่ 11 นะครับตุลาคมไม่เกินนี้แล้วเขาก็จะจ่อเตรียมขึ้นฝั่งเวียดนามทันที และคาดหมายว่าจะเป็นโซนร้อนหรืออาจจะถึงไต้ฝุ่นเลยก็ได้ ใกล้ๆเรามาดูกันอีกทีแต่แรงนั้นแรงแน่นอนเพราะเขาอธิบายว่าสาเหตุการยกตัวแรงขึ้นของหย่อมลูกนี้นะครับจนบิดเกลียวเป็นพายุได้เนื่องจากส่วนหนึ่งก็มาจากมวลอากาศเย็นเส้นหนาๆที่อยู่ด้านบนนะครับตามภาพนะพี่น้องเห็นไหมครับ ได้แผ่ไหลลงมาด้านล่างก็คือจะเกิดการเสริมปะทะช้อนกับอากาศร้อนชื้นซึ่งสภาพอุณหภูมิน้ำทะเลเนี่ยพอดิบพอดีที่มันจะเสริมกำลังให้แรงขึ้นจนเป็นปรากฏการณ์นะที่เรียกว่าพายุนะครับพี่น้องทิศทางของพายุนั้นนะก็ตามคลิปเลยนะครับ หมุนหมุนสีแดงๆคาดหมายว่าจะทะลุเข้าถึงอีสานตอนบนของประเทศไทยหรืออีสานเหนือของไทยนะครับแน่ๆถ้าไม่ถูกลมหนาวกดลงล่างเสียก่อนพี่น้องทางอีสานบนอย่างสกลเนี่ยก็จะได้นอนฟังเสียงฝนแทนเสียง เพลงอีสานแรงของพี่เป้าสายันสัญญากันแล้วนะครับ ยังไงผมก็จะอัปเดตให้พี่น้องได้ติดตามกันต่อไปนะครับว่า เสมอๆจนกระทั่งถึงวันที่พายุเข้าจริงๆและจากการคาดหมายสภาพอากาศในเดือนนี้กลางเดือน หรือประมาณวันที่17เนี่ยก็จะมีพายุอีกลูกหนึ่งเกิดขึ้นนะครับอันนี้กลางเดือนไว้ใกล้ๆเราก็ค่อยพูดถึงกันอีกทีแต่ในระหว่างนี้จนถึงวันที่10หรือ11เนี่ย ภูมิอากาศบ้านเราหรือ ร่องฝนหรือร่องมรสุมที่พาดผ่านบ้านเราก็จะมีกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะมีฝนชุกขึ้นเรื่อยๆพี่น้องก็จริงๆแล้วก็ไม่ต้องรอถึงพายุตอนนี้เราก็จะเริ่มมีฝนชุกกันไปพร้อมๆกันทีเดียวจนกระทั่งถึงตัวจริงเสียงจริงเขาก็จะมากันแล้วครับ ก็จับตาดูพายุลูกใกล้ๆกันก่อนนะสำหรับชื่อพายุก็คงจะเรียงตามสารบบที่ผมเคยเอามาให้พี่น้องดูจากคลิปที่ผ่านมานั่นแหละครับเมื่อเขาแรงจนเป็นโซนร้อนก็จะมีชื่อตอนนี้ก็ที่เรียงลำดับไปก็คือจันหอมและก็หลินฟาตามลำดับนะครับพี่น้องเป็นอันที่เข้าใจตรงกันนะครับสวัสดีครับ